10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูยี่อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาทุกวันศุกร์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนด้วยกันผ่านคลิปวิดีโอนี้ หวังว่านักเรียนคงไม่เบื่อครูนะคะสำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ EP นี้นะคะเราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีไปแล้วใช่ไหมคะลักษณะการมีสุขภาพที่ดีเป็นยังไง แล้วก็การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีทำยังไง เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ใช่ไหมเอ่ยมีใครยังไม่เปิดคลิปที่แล้วครูยี่ดู ให้ไปเปิดดูนะคะ เราจะได้รู้ว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยควรปฏิบัติยังไง โอเคนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราก็จะเรียนในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเรียนในเรื่องของการหลีกเลี่ยงของใช้แล้วก็ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพของเรานั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู หัวข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เด็กๆ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยเราควรเลือกรับประทานอาหารแบบไหนคะ ต้องมี อะไรคะ มีอาหารครบ 5 หมู่ใช่ไหมคะ ได้แก่อะไรเอ่ยพวก โปรตีนใช่ไหมคะ คาร์โบไฮเดรตอะไรอีกนะ ไขมัน เกลือแร่ แล้วก็วิตามินใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีหลักดังนี้นะคะ 1. รับประทานอาหารโดยยึดหลัก 3 ป อะไรคือ 3 ป หลัก 3 ป ก็คือปที่ 1 ประโยชน์คืออาหารที่ประกอบไปด้วยอะไรคะ หลัก 5 หมู่นะคะ ซึ่งเราจะเรียนใน EP ต่อไปนั่นเองนะคะปที่ 2 ก็คือปลอดภัยนะคะ คืออาหารที่สะอาดไม่ปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะปที่ 3 นะคะก็คือประหยัดคืออาหารตามฤดูกาลมีราคาถูก แล้วก็สดใหม่นั่นเองนะคะ ส่วน ข้อที่2นะคะเราจะรับประทานอาหารโดยยึดหลัก3สอนะคะ3สอคืออะไรเรามาดูสอที่1กันดีกว่าค่ะก็คือสงวนคุณค่านะคะคืออาหารที่ ปรุงถูกวิธีรักษาคุณค่าของสารอาหารนะคะสอที่2ก็คือสุกเสมอคืออาหารที่ปรุงสุกอย่างทั่วถึงไม่ปรุงแบบสุกๆดิบๆนะคะเด็กๆแล้วก็สอที่3คือสอสะอาดปลอดภัยนั่นเองนะคะคืออาหารที่ใส่ในภาชนะที่สะอาดและก็อาหารที่นำมาปรุงต้องสดใหม่อยู่เสมอนะคะ อย่างภายในภาพนี้นะคะก็เป็นอาหารที่ปรุงสุกนะคะอาหารที่ปรุงสุกเนี่ยก็จะช่วยให้ปลอดภัยจากพยาธิแล้วก็เชื้อโรคนะคะเพราะว่าพยาธิเนี่ยเขาจะตายลงเมื่อโดนความร้อนพวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ในความร้อนได้นะคะเด็กๆต่อไปเรามาดูอาหารที่ไม่มีประโยชน์ดีกว่าค่ะอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างก็ได้แก่อาหารที่มีรสจัดนะคะได้แก่เผ็ดจัด เปรี้ยวจัดเค็มจัดแล้วก็หวานจัดนะคะอันนี้คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราควรรับประทานอาหารที่มีรสกลางๆนะคะไม่เค็มเกินไปหรือไม่เปรี้ยวเกินไปนั่นเองนะคะ ข้อที่2อาหารประเภทหมักดองแล้วก็แช่อิ่มนะคะอย่างเช่นมะม่วงดอง ฝรั่งแช่อิ่มฝรั่งแช่บ๊วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรรับประทานนะคะถ้าจะรับประทานควรรับประทานมะม่วงสดมะม่วงสุกอะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ฝรั่งสดสดเลยนะคะ ข้อที่3อาหารที่ไม่สะอาดอย่างเช่นมีพวกแมลงวันตอมเพราะว่าแมลงเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคอย่างดีเลยนะคะเด็กๆถ้ามีแมลงวันตอมนะคะอย่าไปรับประทานเด็ดขาดเลยนะคะเด็กๆเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยท้องเสียหรือเกิดอาการป่วยได้นะคะเพราะว่าแมลงวันเป็นพาหะนำเชื้อโรคมานั่นเองนะคะ ข้อที่4นะคะ น้ำอัดลมชากาแฟขนมกรุบกรอบแล้วก็อาหารจานด่วนหรือพวกฟาสต์ฟู้ดอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรรับประทานนะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมเนี่ยเพราะว่าถ้ารับประทานมากๆนะคะจะทำให้เราอ้วนได้เพราะน้ำอัดลมเนี่ยส่วนมากมีน้ำตาลสูงมากเลยนะคะทำมาจากน้ำตาลนะคะ พวกชากาแฟอย่างเงี้ยหรือว่าขนมกรุบกรอบเนี่ยค่ะจะทำให้เราอ้วนได้นะคะสุขภาพก็จะไม่ค่อยดีนะคะถ้าทานหวานมากๆก็จะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะเด็กๆข้อที่5นะคะอาหารที่มีสีสัน ฉูดฉาดเช่นพวกทอฟฟี่ลูกอมอย่างนี้นะคะเพราะว่า ส่วนมากอาหารที่มันมีสีสันฉูดฉาดนะคะเขาจะใช้สีสังเคราะห์ซึ่งเป็นอันตรายนะคะต่อกระเพาะอาหารของเรามากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไป นี่นะคะก็จะเป็นภาพการอาหารหมักดองนะคะ ในภาพนี้น่าจะเป็นมะม่วงดองใช่ไหมคะไม่ควรรับประทานนะคะอาจจะรับประทานได้แต่ไม่ควรรับประทานบ่อยจนเกินไปนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือไม่ควรรับประทานเลยดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะข้อที่6อาหารประเภทปิ้งย่างจนไหม้เกรียมนะคะเพราะว่า อาหารปิ้งย่างจนไหม้เกรียมเนี่ยความไหม้เกรียมเนี่ยจะทำให้เป็นบ่อเกิดของโรคมะเร็งได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรรับประทานค่ะต่อไปข้อที่7นะคะอาหารที่ใส่สารบอแรกนะคะหรือน้ำประสานทองนะคะเพื่อเพิ่มความกรอบอย่างเช่นพวกลูกชิ้นนะคะส่วนมากจะมีสารบอแรกนะคะถ้านักเรียนอยากทานลูกชิ้นควรให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานเองนะคะไม่ควรซื้อ อยู่ตามท้องตลาดนะคะเพราะบางยี่ห้อเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปลอดภัยแค่ไหนนะคะโดยเฉพาะลูกชิ้นที่มันมีสีแดงๆสี ฉูดฉาดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นอกจากมีเรื่องของบอแรกแล้วยังมีเรื่องพวกสีผสมอาหารที่อาจจะไม่ปลอดภัยต่อเราได้นะคะถ้าอยากทานควรแนะนำให้ทำเองสดๆดีกว่านะคะเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องต่อไปนะคะครูยี่ก็มีนิทานนะคะมีคลิปวิดีโอนะคะมาให้นักเรียนดูก่อนนะคะถ้า นักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
เรื่อง เมืองอาหารดี เมืองอาหารดีเป็นดินแดนที่มีทั้งผักผลไม้ นม และอาหารต่างๆอุดมสมบูรณ์ ในเมืองนี้มีหมู่บ้านสองหมู่บ้านคือ หมู่บ้านคนตัวเล็กกับหมู่บ้านคนตัวโต และแล้ววันหนึ่ง พระราชาก็จัดให้มีการแข่งขันกีฬาขึ้นระหว่างสองหมู่บ้าน
หมู่บ้านคนตัวเล็กของเราต้องแข่งกีฬาชนะแน่นอน เพราะพวกเราวิ่งเล่นกันทั้งวัน เราต้องวิ่งได้เร็วกว่าคนตัวโตละสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
การแข่งขันก็เริ่มขึ้น เริ่มจากการวิ่งแข่ง
ชัยโย หมู่บ้านคนตัวโตชนะแล้ว
เป็นไปได้ยังไง ท่านทำยังไงถึงวิ่งแข่งชนะได้
เราจะบอกให้นะเพราะเรากินผักไงล่ะ ผักทุกอย่างทั้งเขียวเหลืองแดงทำให้เราร่างกายแข็งแรงกินแล้ววิ่งแข่งเข้าเส้นชัยผักนั้นให้ประโยชน์มากมาย
ต่อไปเราต้องกินผักทุกวันแล้วล่ะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรง
การแข่งขันต่อไปก็คือการกระโดดไกล
ชัยโยหมู่บ้านคนตัวโตชนะแล้ว
เป็นไปได้ยังไง ท่านทำยังไงถึงกระโดดได้ไกลมากเลย
เราจะบอกให้นะเพราะเรากินผลไม้ทุกชนิดทุกๆวันไงล่ะ ผลไม้หวานกรอบอร่อยกินบ่อยๆร่างกายสูงใหญ่ทำให้เรากระโดดได้ไกลผลไม้นั้นดีมีประโยชน์
ต่อไปนี้เราจะกินผลไม้ทุกวัน ร่างกายจะได้สูงใหญ่ แล้วก็กระโดดได้ไกลด้วย
การแข่งขันประเภทสุดท้ายคือการว่ายน้ำแข่งกัน
ชัยโยหมู่บ้านคนตัวโตชนะอีกแล้ว
ท่านทำยังไงนะ ถึงได้ว่ายน้ำเก่งจัง
เพราะเราดื่มนมทุกวันนะสิ ฉันดื่มนมรสหวานหอมมันทำให้ฉันว่ายน้ำว่องไว นมนั้นมีประโยชน์รู้ไหมนมทำให้ร่างกายเติบโต
ต่อไปนี้เราจะดื่มนมทุกวันให้ร่างกายเติบโต
เมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้นลง หมู่บ้านคนตัวโตก็เป็นผู้ชนะและได้รับถ้วยรางวัลจากพระราชา
หมู่บ้านคนตัวเล็กคงรู้แล้วใช่ไหมว่า เมืองอาหารดีของเรามีของกินที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งผักผลไม้และน้ำนม ถ้าอยากเป็นคนเก่งร่างกายแข็งแรงเติบโตเหมือนทุกคนในหมู่บ้านคนตัวโต พวกท่านก็ต้องกินอาหารดีมีประโยชน์ทุกวันนะ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมา คนตัวเล็กจึงกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ ทั้งสองหมู่บ้านในเมืองอาหารดีจึงแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคน
โอเคค่ะ หลังจากดูคลิปแล้วเนาะ นักเรียนก็พอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ การหลีกเลี่ยงของใช้แล้วก็ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพของเรานะคะหนึ่งก็คือของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพของเราคืออะไรคะก็คือสิ่งของเครื่องใช้ที่บ้านแล้วก็โรงเรียนนะคะบางครั้งอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะของใช้ที่มีผลต่อสุขภาพเนี่ยมีดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะของใช้ที่มีความ แหลมคมนะคะเช่นพวกมีดกรรไกรตะปูจอบเสียมพวกนี้นะคะเด็กๆไม่ควรนำมาเล่นนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้นะคะ 2 ของใช้ที่เกี่ยวกับพวกไฟแล้วก็ไฟฟ้าอย่างเช่นไม้ขีดไฟเตาแก๊สเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่ะต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีนะคะไม่ควรเอามาเล่นนะคะอย่างเช่นถ้าเราใช้ไม้ขีดไฟเอามาจุดเล่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันอาจจะไปโดนข้าวของที่มันจุดติดไฟง่ายมันก็อาจจะทำให้เกิดเป็นไฟไหม้ได้นะคะหรืออาจจะ จุดแล้วโดนมือเราทำให้มือเราเป็นแผลผุพองได้นะคะหรือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไปเอามือไปจับปลั๊กไฟไปเล่นปลั๊กไฟอาจจะทำให้ไฟดูดเราได้นะคะถ้าเราไม่รู้วิธีในการใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กอยากจะทำอะไรควรที่จะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะหรือควรหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดนะคะ ของใช้ที่มีสารเคมีนะคะ อย่างเช่นน้ำยาล้างจานต้องล้างฟองออกให้หมดนะคะ ผงซักฟอก เมื่อใช้แล้วต้องล้างมือให้สะอาด ไม่นำมาใช้แทนน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำในขนาดใช้ต้องสวมถุงมือด้วยนะคะ รองเท้าแล้วก็หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ทำไมน้ำยาล้างห้องน้ำเราจะต้องสวมถุงมือรองเท้าแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งคะ เพราะว่าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยเขามีความเป็นกรดค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าถ้าโดนมือ เราเนี่ยก็อาจจะทำให้มือเราเนี่ย ผุพองหรือไม่ก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการแพ้ระคายเคืองได้นะคะ ส่วนสารเคมีนะคะ ถ้าสูดเข้าไปทางจมูกก็ทำให้สะสมในร่างกายเราได้ หรืออาจจะทำให้เราเนี่ยแสบอาจจมูกได้ระคายเคืองได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่มีทั้งประโยชน์นะคะ แล้วก็มีโทษ ซึ่งการใช้งานเนี่ยควรปฏิบัติดังนี้นะคะ ก็คือไม่ใช้งานเป็นเวลานานติดต่อกันเกิน 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่รับสื่อที่เป็นโทษและต้องรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณนะคะ ใช้งานด้วยความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบไม่เปิดเครื่องทิ้งไว้เมื่อไม่ใช้งานแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 ดีกว่าค่ะ ก็คือสวมรองเท้าที่มีล้ออย่างเช่นโรลเลอร์เบดนะคะ ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจล้มทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะคะ เด็กๆรองเท้าที่มันมีล้ออยู่ที่เราสามารถไถลไปได้นะ ต่อไปนะคะ เรามาดูของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพของเราดีกว่าค่ะ ของเล่นบางชนิดเนี่ยอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ซึ่งของเล่นเนี่ยที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นพวกตัวดูดน้ำเมื่อนำไปแช่น้ำจะเกิดการพองตัวขยายใหญ่นะคะ ถ้าหากเราเผลอกลืนเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ขยายตัวในท้องทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ทำไม ถึงเกิดอันตรายร้ายแรงได้นะคะ เพราะว่าตัวดูดน้ำเนี่ยหรือว่าส่วนมากเขาจะเรียก ดินวิทยาศาสตร์ พวกตัวเม็ดกลมๆเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเยลลี่หรือว่าไข่มุกใช่ไหมคะ พวกนี้นะพอเรามันโดนน้ำมันจะขยายตัวใช่ไหมคะ ถ้าเราทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูดน้ำในร่างกายของเราออกจนหมดนั่นเองนะคะทำให้ เราสูญเสียน้ำในร่างกายนะคะ เป็นอันตรายได้นั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อที่2ค่ะของเล่นอันตรายอย่างเช่นปืนอัดลมนะคะหากโดนร่างกายจะทำให้ได้รับบาดเจ็บนะคะหรือถ้าถูกตาเนี่ยก็จะทำให้เราตาบอดได้นะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเวลาเล่นอย่าเอาไปยิงตาเพื่อนนะคะถ้าเพื่อนตาบอดมาเรารับผิดชอบไม่ไหวนะ โอเคต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่3ดีกว่าค่ะก็คือของเล่นที่มีเสียงดังมากๆนะคะแล้วก็มีประกายไฟเช่นพวกดอกไม้ไฟนะคะประทัดเพราะเป็นอันตรายต่อหูและทำให้มือได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่4เครื่องเล่นที่มีสีฉูดฉาดนะคะเมื่อเล่นแล้วต้องรีบล้างมือให้สะอาดเพราะอาจมีสารปนเปื้อนหากใช้มือหยิบจับอาหารสารเคมีก็จะเข้าสู่ร่างกายสะสมในร่างกายของเราไปเรื่อยๆนะคะก็อาจจะทำให้เราป่วยหรือว่าเป็นโรคร้ายแรงได้นะคะ การที่จะมีสุขภาพที่ดีได้นั้นต้องหมั่นดูแลตัวเองนะคะทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็สติปัญญานะคะซึ่งทุกด้านเนี่ยมีความสำคัญหมดนะคะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยจึงทำให้ร่างกายเติบโตอย่างสมวัยการมีสติไม่ประมาทในการใช้ของใช้แล้วก็เล่นของเล่นเนี่ยอย่างระมัดระวังจะช่วยลดอุบัติเหตุและทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูยี่จะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเราค่อยเจอกันอีกทีใน EP ที่7นะคะซึ่ง EP ที่7เราจะมาเรียนเรื่องของอาหารหลัก5หมู่นะคะประกอบไปด้วยอะไรนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูยี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ